MissionImpossible เนี่ยจุดเด่นตั้งแต่ต้นเป็นอันแรกยังไม่ภาคแรกยังไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยโอ้ tom cruis เป็นเฉินหลงเลยครับเล่นฉากเสี่ยงตายเยอะมากภาคล่าสุดก็มีมีภาพออกมาแล้วนะครับว่า tom cruis เองเนี่ยเล่นฉากขี่มอไซค์แล้วก็กระโดดเหินฟ้าขึ้นไปด้วยตัวเองคำสัมภาษณ์จากเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งครับน่าสนใจมากคุณไซมอนเพกครับไซมอนเพกแกไปออกรายการของโคแนนโอไบรอันเป็นรายการใน YouTube ช่องทีมโคโค่แล้วก็เป็นการสัมภาษณ์กันแบบออนไลน์อย่างนี้แหละครับก็ไซมอนเพกพูดถึงการถ่ายฉากเสี่ยงตายของ tom cruis ไว้ค่อนข้างจะน่าสนใจครับแกบอกว่าถ้าคุณได้ดูหนังไอ้ MissionImpossible แล้วเห็น tom cruis เล่นฉาก stunt เนี่ยเราว่าเห็นชัดๆเลยนะในหลายๆฉากที่มันเป็นจังหวะที่เป็นเสี่ยงตายอ่ะชัดเจนเลยว่า tom cruis เล่นพวกนั้นเองหมดเลยซึ่งสำหรับพวกเราที่เป็นนักแสดงที่อยู่ในในอยู่ในกองถ่ายนั้นๆด้วยเนี่ยตอนถ่ายทำฉากแบบนั้นเนี่ยพวกเราคิดตลอดเวลานะครับว่า tom cruis จะตายไหมวะเนี่ย เพราะมันเสี่ยงตายเกินไปโดยเฉพาะไอ้ฉากที่แกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็กระโดดขึ้นจากหน้าผาเนี่ยที่ถ่ายใน MissionImpossible ภาคที่เจ็ดเนี่ยพวกเราลุ้นมากๆเลยมันน่ากลัวมากๆเลยแต่ยังไงซะ tom cruis ก็ชอบทำสิ่งนี้อยู่ดีนะครับนี่คืองานของ tom cruis ที่มันกลายเป็นลายเซ็นของแกเฉยเลยนะฮะไอ้เรื่องการถ่ายฉากเสี่ยงตายเสี่ยงอันตรายด้วยตัวเองเนี่ยรอดูครับ MissionImpossible เจ็ด จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราออกมาอีกนะครับและนี่คือความเห็นจากตัวละครเบนจี้ฮะแกเล่นเป็นเบนจี้นะฮะอยู่มาตั้งแต่หนัง MissionImpossible ภาค สาม MissionImpossible Ghost Protocol MissionImpossible Rogue Nation แล้วก็ MissionImpossible Fallout นะครับเบนจี้อยู่กับ ethan ฮันต์มาโดยตลอดนะครับฉะนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยฮะเป็นห่วงเป็นใยกลัวมันตายอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วเท่าไหร่นะห้าสิบแปดแล้วไง tom cruis เนี่ยนะฮะรอดูครับยังคงต่อเนื่องกับเรื่องราวของ tom cruis กับหนังชุด MissionImpossible นะครับถ้าใครจำได้ใน MissionImpossible ภาคที่มีชื่อว่า MissionImpossible Rogue Nation มันมีอยู่ฉากฉากหนึ่งครับที่ตัวแกเองเนี่ยจะต้องลงไปเหมือนกับไปปลดรหัสอะไรบางอย่างผมจำภารกิจได้ชัดเจนไม่ได้แต่มันต้องลงไปใต้น้ำครับแล้วตอนนั้นก็มีการโปรโมทกันครับว่าโอ้ tom cruis ถ่ายทำฉากใต้น้ำนี้ด้วยตัวของแกเองเราเห็น ethan ฮันต์ดำลงไปยังไง tom cruis ก็ดำลงไปอย่างนั้นเลยอาจจะมีการใส่คอมพิวเตอร์กราฟิกแบบเป็น blue screen อะไรอยู่บ้างแต่ว่าดำน้ำคือการดำจริงครับในการโปรโมทณวันนั้นเนี่ยโปรโมทเลยครับว่า tom cruis ต้องไปฝึกกับพวกหน่วยทหารพวกซีลพวกทหารเรืออะไรพวกนี้แหละเพื่อฝึกเทคนิคในการดำน้ำให้ได้ระยะเวลานานนานเนี่ยนานขนาดไหนนานขนาดที่ว่าจะต้องดำให้ได้ประมาณ หก นาทีโดยไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจ tom cruis บอกว่าแกเคยให้สัมภาษณ์ตอน Rogue Nation ฉายนะครับแกบอกว่าการถ่ายหนังในฉากใต้น้ำเนี่ยถ้าให้นักแสดงดำน้ำแล้วถ่ายฉากนี้เนี่ยถ่ายฉากแบบที่ต้องไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเขาจะถ่ายกันอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง วินาทีก็มากเกินพอแล้วแต่ตัวแกเองอยากทำให้เห็นครับว่าถ้าจะทำเนี่ย ถ้าเราเตรียมให้พร้อมจริงๆเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยดูแลแล้วนักแสดงเองเนี่ยมีความพร้อมในการถ่ายทำฉากนั้นๆเนี่ยเราสามารถถ่ายได้นานกว่านั้นนะแล้ว tom cruis ก็ไปฝึกกับทหารครับฝึกดำน้ำมีคลิปให้ดูนะครับลองไป search ดูได้แกดำได้ หก นาที เต็มๆครับ แกดำให้ดูด้วยครับเป็นตอน test ครับแกก็หน้าจุ่มไว้ในน้ำแล้วก็มีการจับจับเวลาแบบ real time อาจจะมีการ fast speed เพื่อให้เพื่อเราเห็นนะครับว่าเวลามันเดินไปเร็วขนาดไหนนะครับแกอยู่ในน้ำไม่หายใจเลยไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับประมาณ หก นาทีเพราะแกบอกว่าฉากเนี่ยเราต้องถ่ายต่อเนื่อง long take ยาวประมาณ หก นาทีนิดๆฉะนั้นถ้าดำได้แล้วเราถ่ายฉากนี้ออกมาได้เนี่ยมันจะเจ๋งมาก ซึ่ง หก นาทีของ tom cruis ณเวลานั้นใน Rogue Nation เนี่ยมันกลายเป็นสถิติโลกเลยนะครับว่ามีการถ่ายทำฉากใต้น้ำที่นักแสดงต้องกลั้นหายใจนักแสดงนำนะฮะไม่ใช่พวก stunt นะครับไม่ได้ไปเอาคนฟิลิปปินส์ไอ้พวกไอ้พวกมนุษย์ใต้น้ำอย่างนั้นมาถ่ายนะตัวนักแสดงเองต้องกลั้นหายใจต่อเนื่องยาวนานนานถึง หก นาทีแต่วันนี้ มีคนทำลายสถิติของ tom cruis เรียบร้อยแล้วครับแล้วคนที่ทำลายสถิติของ tom cruis ก็คือ นักแสดงสาวที่มีชื่อว่า kate winslet ครับ kate winslet แกคือนักแสดงคนใหม่ที่จะมาร่วมก๊วนจักรวาลอวตารครับอวตารภาคใหม่เนี่ยเจมส์คาเมรอนเล่าเรื่องราวมาแล้วครับว่าสองตัวละครหลักจากภาคที่แล้วเนี่ยตัวละครสองตัวละครหลักก็คือตัวแรกก็คือคุณเจคซาลี่อ่าเจคซาลี่แล้วก็เนติรีนางเอกของเรื่องจะต้องเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งของดาวแพนโดราแล้วไปเจอกับเผ่าพันธุ์นาวีที่เป็นเผ่าพันธุ์นาวีเผ่าใต้น้ำเรียกว่าแมคคายีนาหนึ่งในเผ่านาวีแมคคายีนาเนี่ยก็คือตัวละครที่ชื่อว่าโรนัลครับโรนัลคือตัวละครของ kate winslet ซึ่งจะต้องเป็นชาวเผ่านาวีใต้น้ำ kate winslet เล่าประสบการณ์ในการทำงานถ่ายทำ หนังชุดนี้ก็คือเธอบอกว่าฉันต้องเดินอยู่ที่ก้นแท้งนะที่ใช้ในการถ่ายทำ แล้วก็ต้องกลั้นหายใจ ในขณะที่จะต้องแบกปีกขนาดใหญ่ด้วยเพราะว่าฉากที่ถ่ายทำเนี่ยมันเป็นฉากพิธีกรรมของชาวนาวีใต้น้ำที่จะเป็นฉากใหญ่ตอนนั้นน่ะก่อนถ่ายทำรู้สึกกลัวมากๆเลย kate winslet บอกว่าความกลัวจะหายไปต่อเมื่อ kate winslet สามารถกลั้นหายใจได้เกินเจ็ดนาทีเธอบอกว่าคือไอ้เจมส์คาเมรอนก็เป็นมนุษย์น้ำอยู่แล้วครับแกชอบเอาคนไปฝึกเอ็ดแฮร์ริสโดนมาแล้วเกือบตาย ไปฝึกดำน้ำทีมอวตารก็โดนฮะต้องไปฝึกดำน้ำ kate winslet เองก็เช่นเดียวกันครับต้องไปฝึกเทคนิคในการดำน้ำนานเขาบอกว่าเทคนิคในการดำน้ำนานก็คือต้องลดความเครียดอะไรมันเกี่ยวเรื่องพวกนั้นด้วยนะครับลดความเครียดทำให้ตัวเอง relax ที่สุดนะครับสุดท้าย kate winslet บอกว่าเธอสามารถกลั้นหายใจอยู่ใต้น้ำเพื่อถ่ายทำฉากเนี่ยฉากกางปีกเนี่ย นานประมาณเจ็ดนาทีครับเจ้าตัวบอกว่าฉันไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่ากลั้นหายใจใต้น้ำได้นานขนาดนั้นซึ่งตอนเนี้ยถ้าต้องถ่ายทำใต้น้ำไม่กลัวอีกแล้วล่ะตัว kate winslet ต้องไปเรียน free dive อย่างจริงจังนะครับเพื่อถ่ายทำหนังอวตารสองหนังที่จะเป็นการลงไปใต้น้ำของดาวแพนโดราครับเขามีการใช้เทคนิคพิเศษมากมายนะครับรอดูครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับเพราะนี่คือการถ่ายทำหนังเรื่องอวตารภาคสอง ผมไม่รู้ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์อะไรนะครับนี่เป็นการรายงานแต่ว่า เอาเอาจริงๆมันมีคนดำได้ฮะผมเคยดูไอ้พวก Guinness World Record มันดำโคตรนานเลยครับไม่รู้มันทำยังไงมันไปเก็บออกซิเจนไว้ตรงไหนเหมือนกันครับแต่มันดำนานมากครับแล้วไอ้หลักสูตรดำหกนาทีเจ็ดนาทีเนี่ยรู้สึกทหารอเมริกาเขาก็ต้องฝึกกันครับแล้วดาราก็ไปปรับเอามาใช้ในการถ่ายทำหนัง อันเดียวที่ผมตั้งคำถามก็คือ ไอ้ tom cruis ดำเนี่ยผมเข้าใจได้ก็มันเป็น tom cruis เนาะถ่ายทำฉากมันก็ต้องเป็น ethan ฮันต์เนาะกำลังแบบ ถอดรหัสแกะขโมยของโจรกรรมอะไรแบบเนี้ย แต่อวตารเนี่ยสุดท้ายมันต้องมาทำ ซี จี หมดนะครับมันแอบใส่ท่อแล้วไปลบเอาไม่ได้เหรอผมอันนี้ผมไม่ผมไม่เข้าใจมัน คือที่อยู่บนหน้า kate winslet เนี่ยสุดท้ายมึงก็ไปลบทั้งหมด <laughs> สุดท้ายก็ไปจุดๆเอาถูกไหมฮะมันก็จุดจุดจุดแล้วก็ไปทำคอมพิวเตอร์กราฟิกทับเอาใช้เฉพาะลักษณะการเคลื่อนไหวกับจุด mark ที่ใช้ตอนเคลื่อนไหวเท่านั้น มันไม่ต้องกลั้นก็ได้มั้งเดี๋ยวมึงก็เอาใช้แต่จุดไม่ใช่เหรอทำไม kate winslet ต้องกลั้นหายใจอ่ะ อันนี้ผมไม่ผมแกะไม่ออกจริงๆนะฮะผมจะพยายามหาตรรกะนะแต่ว่า อันเนี้ยผมแกะไม่ออกเจอเจมส์แคมเมรอนอยากจะถามเหมือนกันนะ ว่าเฮียเฮียให้เขากลั้นหายใจกันทำไมอ่ะคือตอนถ่าย titanic เนี่ยผมเข้าใจได้ rose rose อยู่ข้างบนไม่ต้องดำน้ำมีฉากดำน้ำนิดหน่อยต้องดำเราต้องดำออกจากห้องนี้กันไปนะอะไรแบบนั้นอ่ะต้องดำนิดหน่อยแต่ว่าตอนท้ายอี ลอยอยู่บนแพนั้นแพที่ทุกคนบอกว่าเฮียมันขึ้นไปสองคนได้ไม่ใช่เหรอวะนั่นน่ะอันนั้นน่ะเข้าใจได้มันไม่มีการทำ ซี จี แต่อวตารน่ะเราเห็นตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นหน้าเจคโซลี่แซมวอชิงตัน มันก็ไม่ได้หน้าเป็นหน้าแซมวอชิงตันนะครับมันก็เป็นหน้าไอตัวเผ่านาวีอ่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันผมก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะทำอย่างนั้นทำไมนะฮะอันนั้นคือเรื่องของ kate winslet กับเจ็ดนาทีของเธอครับ นี่มีภาพห้องแลบมานะครับโอ้โหแลบ นี่ setting นะเนี่ย นี่ setting นะเนี่ยนี่ฉากนะเนี่ยมันทำกันอลังการขนาดนี้นะครับ ฉากหนังจากเรื่องอวตารนะครับ โพสต์โดยเจ้าเดิมครับโปรดิวเซอร์จอห์นแลนดาวนะฮะนอกจากห้องแลบที่ว่าก็จะมีตัวละครใหม่ปรากฏตัวให้มามาให้เราได้เห็นด้วยนะครับ ตัวละครตัวใหม่ตัวนี้คือตัวละครที่แสดงโดยคุณเอ็ดดี้ฟาลโคนะฮะ ตัวละครชื่อว่า General Ardmore นะฮะ General Ardmore เนี่ยเป็นผู้นำคนใหม่ คือพูดง่ายๆแทนน้าคนเดิมนะฮะ คุณจำน้าที่โดนธนูปักกลางอกตายแล้วจะกลับมาด้วยนะ สตีเฟนแลงนะฮะ ที่เล่นภาคที่แล้วนะเออคนเนี้ยตัวเนี้ยจะเป็นหัวหน้า แต่น่าจะเป็นยศใหญ่กว่านั้นนะครับ ตัวเก่าคือ Colonel Miles Quaritch นะครับ ที่เป็น อาร์ ดี เอ Security Operation Commander นะครับ เป็นเหมือนกับหัวหน้าหน่วยจู่โจมหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยแบบนั้นแหละนะฮะ แต่คราวนี้แกมาเป็นเหมือนแบบเป็นหัวหน้าใหญ่ของศูนย์ที่บนดาวแพนโดรานะครับ จะออกไปบู๊กับพวกนาวีแบบไหนเนี่ย น่าสนใจครับ รอดูครับ